สวัสดีครับพบกับผมวิคุณนะครับมาพูดออฟแกนนะครับก็คือจะมีเรื่องจะสอบถามนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่ง minecraft อะไรแบบขั้นเทพปรมาจารย์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เซิร์ฟของผมนะครับ แต่ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มันเกิดขึ้นได้ไม่นานนี่เอง ตั้งแต่ผมย้ายคอมที่บ้าน plugin enchant ครับ ผมโหลด plugin enchant มาสามารถ enchant แบบของประหมื่นได้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย พอผมพิมพ์ enchant เนี่ยขึ้นแบบเนี้ยครับ ปกติมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนแบบช่วยคอมเมนต์บอกวิธีแก้ใหม่มาให้หน่อยได้ไหมครับ คือปกติ enchant มามันจะขึ้นเป็นแถบเลยใช่ไหมครับ แต่แอดมินอีกคนนึงอะเนี่ยเอสอีกคนนึงอะ AFOF เนี่ยครับเขาทำได้ครับ แต่ ของผมมันขึ้นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยบอกมาทีนะครับ ผมขอนะครับ ก็ช่วยบอกผมหน่อยครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ